สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งปฏิทินสำหรับการจ่ายเงินค่าตอบแทนเยียวยา ชดเชย และเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอสส อสม ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะ ครั้งนี้จะเป็นเหมือนกับมาแจ้งเลื่อนนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนนี้ป้าปอแจ้งบอกว่าทางกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดในวันที่ 30 กันยายน 2565 แต่ตอนนี้มีแจ้งเลื่อนแล้วนะคะ เลื่อนเป็นวันไหนติดตามป้าปอมาเลยค่ะ ปฏิทินการจ่ายเงินค่าชดเชยเยียวยาประจำเดือนเมษายนและพฤษภาคม 2565 นะคะ จะจ่ายพร้อมกัน 2 เดือนค่ะ เดือนละ 500 บาทก็รวมแล้วเป็น 1,000 บาทนะคะสำหรับปฏิทินก็มีดังนี้ค่ะ วันที่ 27-30 กันยายน 2565 ศูนย์บริการสาธารณสุขก็จะตรวจสอบข้อมูลผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยเยียวยา โดยใช้ข้อมูลชุดเดียวกันกับค่าป่วยการอสส อสม นะคะ นั่นก็คือใครที่มีผลงานส่งเพื่อขอรับค่าป่วยการก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดเช่นเดียวกันค่ะสำหรับผู้ที่ขาดการส่งงานหรือว่าไม่อยู่ในพื้นที่ และไม่มีสิทธิ์รับค่าป่วยการในเดือนนั้น ก็จะไม่ได้ค่าเสี่ยงภัยด้วยนะคะ วันที่ 1 ตุลาคมค่ะ ก็จะเป็นการแจ้งรายชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัย ส่งให้สสจนะคะ วันที่ 3 ตุลาคมนี้นะคะ ทางสสจก็จะยืนยันข้อมูลค่ะ วันที่ 4 ตุลาคมนี้ก็จะเป็นสำนักอนามัยตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูล เพื่อส่งให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ วันที่ 5 ตุลาคมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการแจ้งรายชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัย แล้วก็ยังจะเป็นการแจ้งยืนยันข้อมูลการเบิกจ่ายค่าตอบแทนจากกรมบัญชีกลางด้วยนะคะสำหรับวันที่ 11 ตุลาคมนี้ก็จะเป็นการประมวลผลข้อมูลส่งให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสำนักอนามัยค่ะและวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ก็จะเป็นการสรุปยอดเงินเบิก วันที่ 18 ตุลาคม 2565 นี้ก็จะบันทึกข้อมูลในระบบเพื่อรอโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารต่างๆสำหรับวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ค่ะ ก็จะเป็นการโอนเงินผ่านบัญชีให้ธนาคารต่างๆ ตามข้อมูลที่มีในระบบที่บันทึกไว้ จากนั้นวันที่ 21 ตุลาคมค่ะ วันสำคัญนะคะ จะโอนเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด 1,000 บาท เข้าบัญชีของอสส อสม ทุกท่านเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อสส อสม ของเรารอมานานแล้ว รออีกนิดหน่อยจะเป็นไรไปขอให้แม่นเถอะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวทุกคนเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ